นี่
เอาหนึ่งสองสาม
อย่าพึ่ง ไม่ผ่านไปไกลเลย
เอาครับถ่ายแล้วครับ
สวัสดีครับผมวันนี้พบกับรถมือสองละเอียด OTTO USED CAR นะครับผมวันนี้มีคาริเบียนนะครับผมเป็นรถของผมเองนะครับรถใช้งานนะครับผม รถคันนี้นะครับวางเครื่องvitara พันหกนะครับยกสูงเทิร์นเพลาเรียบร้อยนะครับยางสามเอ็ดนะครับผมขอบสิบห้าล้อออฟลึกๆเลยลบลบหกห้าเลย นะครับทำสีเขียวทหารแบบนี้สวยๆสีจิมมี่ตัวใหม่นะครับ ผมแต่งทรงจิมมี่ทั้งคันนะครับ แอร์เย็นพอเหงื่อหลังไม่ออกนะครับผม
เพลงเพราะพอฟังได้นะครับ
เพลงเพราะนะครับมีเพลงฟังนะครับผมรถคันนี้ ระบบไฟติดครบนะครับเบาะ recaro นะครับผมพวงมาลัยทำเองนะครับ โอ้เครื่องแห้งๆนะครับจัดๆแบบนี้นะครับ
แค่พวงมาลัยก็หลายพันแล้วนะพันนี้ทีเด็ดที่พวงมาลัยครับ
รถคันนี้ผมทำขี่เองนะครับผมปั้นก็ยางใหม่นะครับยางใหม่ช่วงล่างนี่เซ็ตแล้วเรียบร้อยนุ่มนะครับนุ่ม นุ่มหนึบ
ไม่มีโกโลเก๊กเล็กนะครับ
นุ่มหนึบ นะครับ
นี่ครับทีเด็ดพวงมาลัยหลายพันนะครับ
คอนโซลจิมมี่นะครับคอนโซลจิมมี่นะครับ คอนโซลจิมมี่ทั้งชุดนะครับเบาะ recaro เบาะ recaro นะครับ ก็พร้อมใช้งาน สำหรับสายได้ทุกสายนะครับผมแบตเตอรี่ใหม่ พร้อมภาษีหกแปดนะครับคันนี้ชื่อผมเองราคาแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับรถอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ติดไหมครับนี่
ทีครับระวังเกียร์
four wheel ใช้งานปกติ เครื่องเดินนิ่งๆนะครับ four wheel ใช้งานปกตินะครับ คันนี้ความร้อนหายห่วง เป็นเครื่องvitaraแล้วนะครับสตาร์ทติดง่ายนะครับไม่งอแงนะครับตัวนี้ ขายราคาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะครับ สนใจก็ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า สองครับผม รถของผมเองครับ